สวัสดีครับผม Zbangbullet คลิปนี้ผมจะพาไปเก็บเมล็ดสีทองกันนะครับ เมล็ดสีทองพบได้ที่โคนต้นไม้เงามายาใช้เพิ่มจำนวนครั้งในการใช้จอกศักดิ์สิทธิ์ทำได้ที่จุดพรบัดนั้นยามวงแหวนเอลเดนแตกสลายเมล็ดได้โบยบินจากพฤกษาทองไปทั่วสารทิศราวกับว่ามันรู้จุดจบแห่งชีวิตคน เมล็ดที่1ถึง8นะครับจะเป็นลิมเกฟ จุดแรกจะเป็นจุดพรสุสานเกยตื้นนะครับเราต้องใช้กุญแจดาบหินที่นี่ครับ หลังจากนั้นม่านจะถูกปลดผนึกออกครับ ให้เรากระโดดลงมาครับจะเป็นบ่อพิษเดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับ ให้ระวังตัวกงล้อครับให้เราตรงไปครับแล้วก็สังเกตทางด้านขวาครับจะมีช่องให้หลบ หลบไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ พอถึงช่องที่3จะมีทางให้เรากระโดดลงไปครับแล้วก็ตรงไปให้สุดทางเลยครับ เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงลงไปข้างล่างตรงนี้ครับ ทางด้านขวาจะมีห้องนะครับเป็นห้องบอส ป่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพูดพฤกษาผู้พองครับจะ drop เมล็ดสีทองเมล็ดที่1ครับ จุดที่2ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรหน้าด่านนะครับ ข้างหน้าจุดพรจะมีประตูนะครับให้เราตรงขึ้นไปจะเป็นประตูวายุครับ ระหว่างทางก็จะมีทหารนะครับให้เราตรงขึ้นไปเรื่อยๆครับจุดเก็บจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ จุดที่3จะอยู่ที่จุดพรป้อมไฮฝั่งตะวันตกนะครับ เดินตรงออกจากจุดพรนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาครับจะพบกับค่ายทหารนะครับผ่านบังเกอร์ขึ้นมาก็จะเจอจุดเก็บเลยครับ จุดที่4ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรหน้ากำแพงปราสาทโมนนะครับ สังเกตตรงนี้จะมีรูโหว่ของกำแพงครับให้เราตรงขึ้นไปครับ จุดเก็บจะอยู่ที่เนินทางด้านขวานะครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปครับ จุดที่5เราจะได้ที่กระท่อมเนินวายุนะครับตอนแรกจะมีผู้หญิงอยู่ในกระท่อมหลังจากที่เราคุยกับเขาเสร็จนะครับให้เรากลับมาที่กระท่อมบนเนินวายุอีกครั้งจะได้เมล็ดสีทองครับ จุดที่6ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรห้องข้างแท่นยกที่ปราสาทสตอมวิลนะครับให้เราตรงออกมาทางประตูครับแล้วก็ขึ้นบันไดมาครับจุดเก็บเมล็ดสีทองจะอยู่ระหว่างตรงกลางต้นไม้ใหญ่นะครับ จุดที่7นะครับจะเป็นจุดพรห้องข้างแท่นยกที่ปราสาทสตอมวิลเหมือนเดิมนะครับให้เราตรงออกประตูมาแล้วเลี้ยวมาทางด้านขวาครับจะมีทางลงครับ ตรงนี้จะเสียเลือดนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยๆกระโดดลงมาตามทางครับ ตรงไปเรื่อยๆจะมีหนูนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีรูนะครับให้ค่อยๆเดินไปครับแล้วก็กระโดดลงมา จะเจอกับบอสครับพูดพฤกษาผู้พองนะครับ จัดการเรียบร้อยเราก็จะได้เมล็ดสีทองครับ จุดที่ 8 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรโบสถ์มาริกาที่ 3 นะครับไปที่ใต้บ่อแม่น้ำซีโอฟราครับ ออกจากโบสถ์ให้เราตรงมาตามทางทิศใต้ครับ เข้าประตูไปจะมีลิฟต์ให้เราลงไปครับ ขวาจะเป็นจุดพรนะครับ จากนั้นให้เราตรงออกมาครับ สังเกตทางด้านซ้ายจะมีบันไดให้เราตรงขึ้นไปครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาขึ้นบันไดครับจะมีลิฟต์ ให้เราขึ้นไปครับ ขึ้นมาถึงให้เราตรงไปตามทางเลยนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายจะมีกระท่อมครับให้เราตรงต่อไปอีกครับ ฝั่งทางด้านซ้ายจะมีผานะครับ ให้เราชิดฝั่งทางด้านซ้ายไว้ครับ สังเกตตรงริมผานะครับจะมีทางเดินให้เราเดินเข้าไปครับ จุดเก็บเมล็ดสีทองจะอยู่ด้านบนเนินตรงนี้ครับ จุดที่9ถึง12จะเป็นโซนลิเออร์เนียนะครับจุดที่9ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรซากโบราณสถานที่จมลงใต้ทะเลสาบไปที่เมืองหน้าประตูวิทยาลัยนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ จุดที่10ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรห้องประชุมที่วิทยาลัยคาถาเลยาลูคาเลียนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายของจุดพรจะมีประตูนะครับให้เราตรงมาตามทางครับ เดินตรงมาเรื่อยๆชิดฝั่งซ้ายครับจุดเก็บเมล็ดสีทองจะอยู่ตรงริมหน้าผาตรงนี้เลยครับ จุดที่11ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรปราสาทชั้นบนที่ปราสาทคาเลียนะครับให้เราออกประตูทางด้านซ้ายมาครับ จุดที่12นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรใต้หุบเหวครับให้เราตรงมาตามทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ จุดที่13ถึงจุดที่16นะครับจะอยู่ที่แคลิดครับ ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรชายฝั่งทิศใต้บึงเอลเนียนะครับให้เราตรงไปตามทางทิศใต้ครับ จุดที่ 14 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรชายฝั่งทิศใต้บึงเอลเนียครับไปที่เมืองเวทมนต์เซเลียครับ ตรงไปทางทิศเหนือครับ ก็จะถึงเมืองเวทมนต์เซเลียครับให้เราตรงไปสุดทางเลยครับ ขึ้นบันไดไปครับแล้วก็เลี้ยววนด้านซ้ายขึ้นมา จุดที่ 15 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรสะพานใหญ่ฟารุมครับ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ จุดที่ 16 นะครับหลังจากที่เราปราบบอสลาดานเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราตรงไปตามทางทิศเหนือครับ พอถึงภูเขาให้เราเลี้ยวไปทางด้านขวาครับเลาะไปให้สุดทางนะครับ จะมีประตูฝั่งทางด้านซ้ายครับสุสานใต้ดินวิญญาณวีรชนครับ เดินลงบันไดไปนะครับแล้วก็ตรงไปตามทางครับ สังเกตทางด้านขวาจะมีบันไดให้เราเลี้ยวขึ้นไปครับแล้วก็เลี้ยวเข้าทางด้านซ้าย ตรงไปสุดทางครับเลี้ยวขวา ตรงไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงจะมีช่องให้เรากระโดดลงมาครับขึ้นบันไดแล้วก็สังเกตทางด้านขวาครับจะมีช่อง ข้างนอกก็จะมีอัศวินนะครับเคลียร์ให้เรียบร้อย คันโยกจะอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากโยกคันโยกเสร็จครับ ให้เรากระโดดลงไปครับ แล้วก็ตรงไปตามทางเลยครับ จะเป็นห้องบอสครับ พูดพฤกษาเสื่อมสลายนะครับ ปราบเขาได้ก็จะได้เมล็ดสีทองครับ จุดที่ 17 กับจุดที่ 18 จะเป็นโซนภูเขาไฟเกลเมียนะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรเส้นทางส่งคนบาปครับ ให้เราตรงไปทางทิศเหนือครับ จุดที่ 18 ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรแควเดือดนะครับ ให้เราตรงไปตามทางทิศเหนือครับ จุดที่ 19 ถึงจุดที่ 26 จะเป็นโซนนครหลวงเลนเดลนะครับ จุดที่ 19 นะครับจะอยู่ข้างๆจุดพรเนินติดพฤกษาทองครับ จุดที่ 20 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพร3แยกถนนอัลตัสครับ ให้เรามุ่งไปทางทิศเหนือนะครับ จุดที่ 21 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรหมู่บ้านกังหันลมครับ ให้เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ จุดที่ 22 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรหมู่บ้านกังหันลมนะครับ มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ จุดที่ 23 นะครับจะอยู่บริเวณจุดพรพฤกษาเงามายารอบนอกครับ ตรงบริเวณนี้จะได้ถึง2เมล็ดเลยนะครับ จุดที่ 24 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรพฤกษาเงามายารอบนอกครับ ให้เราตรงไปตามทางทิศใต้ครับ เราจะเจอกับพูดพฤกษาผู้พองนะครับ หลังจากจัดการได้ก็จะได้เมล็ดสีทองครับ จุดที่ 25 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรพฤกษาเงามายารอบนอกครับ ให้เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ตรงจุดนี้จะได้2เมล็ดนะครับ จุดที่ 26 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรกำแพงปราสาททิศตะวันตกของนครหลวงนะครับจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ monster เสร็จก็สามารถเดินไปเก็บได้ครับ จุดที่ 27 ถึง 31 นะครับจะเป็นโซนหิมะครับ ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรแดนต้องห้ามนะครับ ให้เราตรงไปตามทางทิศตะวันออกครับ จุดที่ 28 จะเป็นโซนหิมะฝั่งทางด้านซ้ายนะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรพื้นที่ภายในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ครับ ให้เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ จุดที่ 29 ผมจะเริ่มต้นที่จุดพรเมืองจารีตเออรีนานะครับ ให้เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ จุดที่ 30 จะเป็นโซนหิมะฝั่งทางด้านขวานะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรทะเลสาบเยือกแข็งครับ ให้เรามุ่งหน้าไปทางทิศใต้ครับ จุดที่ 31 นะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรเชิงเตาเพลิงนะครับให้เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ